อ่ะรูปแรกรูปแรก อ่า
อ่าโอเคค่ะนั่นแหละ
ยืนซ้อนไหล่ครับอ่า
ยืนซ้อนสิบสามไปเลยค่ะซ้อนสิบสาม
อะไรอ่ะ
เอาก็ซ้อนอยู่สิบสามคนตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ โอเค
โอเคนะ
มุกนี้ไม่เอานะวันหลังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
เท่นะ หนึ่งสองสามเย้
เย้ เดี๋ยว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 อีกหนึ่งรูปอีกหนึ่งรูป
ขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่ง ขอรูปขอรูปนะคะ
Again please
นะคะ
โอเค
นี่เลยเข้าโครงการกรุงศรี Simple to Share เย้
Three, two, one เย้ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคร
ขอบคุณมาก ๆ เลยัค่ะ
บ อ่า
เอาล่ะ และตอนนี้น้องหมีตัวใหญ่นะ
มีกอดกันด้วย
เมื่อสักครู่เราเริ่มประมูลกันที่
อุ้ย
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วผู้ที่ประมูลไปได้ประมูลไปได้ที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทเย้
จริงเหรอ
เอาละค่ะ ขอเชิญนะคะผู้ที่ประมูลได้ด้านนี้เลยค่ะ และขออนุญาตนะคะให้น้องไอซ์แล้วก็น้องโซ่นะคะเป็นคนมอบให้นะคะ เชิญเลยค่ะ
เออ เอาสินะ
อ่า โซ่แบบนี้ไว้โซ่แบบนี้ โซ่บอกโซ่บอกอย่านานนะเขาเกรงอยู่
โซ่ถามว่าโซ่ถามว่า
มันมันค่อนข้างแบบว่า
เห็นหมีโซ่ไหม
ล่อแหลมนิดนึงนะ
ไม่ใช่เขาถามโซ่ว่า
ไม่ใช่หมีที่คออยู่
เห็นหมีไหมโซ่
เออเห็นหมีไหมโซ่
เออ ไม่โซ่ อย่านานนะโซ่เกรงอยู่โซ่เกรงอยู่
โซ่เก่งอยู่
เอออ่ะขออีกทีนะคะหนึ่งสองสามเย้
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ประมูลกันไปเข้ากับโครงการกรุงศรี Simple to Share นะคะ
เออ
โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ให้น้องๆฝากอะไรทิ้งท้ายเอาให้ทุกคนเลยนะ
ฝากผลงานกันดีกว่า
เอาให้ทุกคนฝากนะคะ
ครับผม
ทุกคนเลยเริ่มต้นเลยที่ คนแรกเลยฝั่งนู้นก็ได้น้องเอิร์ธก็ได้
น้องเอิร์ธครับ
ฝากผลฝากผลงานต่างๆไว้เลย แล้วก็สำหรับแฟนเพลงด้วยมีอะไรจะ
ครับก็อยากฝากเกมแรกในชีวิตของพวกเราทั้ง สิบสอง คนนะครับ ในอัลบั้มรวม ก็ตอนนี้ก็แต่ละคนก็จะวางแผนที่จะทำงานของตัวเองก็ เชื่อว่าออกมาดีแน่นอน แล้วก็ หลากหลายสไตล์แน่นอนนะครับผมก็ให้ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ซื้อของจริงนะครับ โหลดของแท้นะครับผม
อ่า นะคะน้องเคน้องเคน้องเคมีอะไรฝากไว้
ก็อยากจะฝากคอนเสิร์ตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ก็อยากจะ